สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับ การสำรวจความผิดปกติของตัวเอง 6 ข้อครับ จะมีอะไรกันบ้าง ไปฟังกันเลยครับผม ข้อที่ 1 ครับ ให้เราสำรวจหูของเราครับ ว่าหูของเรากำลังฟังเรื่องอะไร หูของเรา กำลังฟังเรื่องที่ดีมีประโยชน์ หรือฟังเสียงนินทาครับ หูของเรากำลังฟังความจริง หรือฟังเรื่องงมงายครับ ข้อที่ 2 ครับ ตาของเราครับ ตาของเรากำลังมองอะไรครับ มองด้านดีๆของชีวิต หรือว่ามองด้านแย่ๆของชีวิตครับ มองความสุข หรือว่ามองความทุกข์ครับ 3 ครับ ปากของเราครับ ปากของเรากำลังพูดเรื่องอะไรครับ เรื่องที่ดีมีประโยชน์ หรือว่าเรื่องที่แย่ เรื่องที่ไร้สาระ พูดจาชื่นชมผู้อื่น หรือว่าพูดจาว่าร้ายผู้อื่นครับ 4 ครับ มือของเราครับ ให้เราสำรวจมือของเรา มือของเรากำลังทำอะไรครับ มือของเรากำลังช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่ามือของเรากำลังทำร้ายผู้อื่นครับ มือของเรากำลังพยุงผู้อื่นให้เดินต่อไป กำลังดึงผู้อื่นให้ลุกขึ้นมา หรือว่ามือของเรากำลังผลักให้เขาล้มลงไป ต่อยให้เขาเจ็บตัวครับ ข้อ 5 ครับ ให้เราสำรวจขาของเราครับ ขาของเรา กำลังเดินไปในทิศทางไหนครับ เดินไปในทางที่ดี หรือว่าเดินไปในทางที่เสื่อม เดินเข้าวัด หรือว่าเดินเข้าคุก และข้อที่ 6 ครับ ให้เราสำรวจใจของเราครับ ใจของเรากำลังคิด แล้วก็รู้สึกอะไรครับ กำลังคิดดี รู้สึกดี หรือว่ากำลังคิดชั่ว รู้สึกชั่ว นี่ก็เป็น 6 ข้อง่ายๆนะครับ ให้เราไปสำรวจตัวเอง เมื่อเรารู้ว่าเรามีความผิดปกติในข้อไหน เราก็แก้ไขข้อนั้นครับ หมั่นสำรวจตัวเองในทุกๆวันครับ มองเข้าไปในกระจก ถามตัวเองในทุกๆวันครับ ว่า หูของฉัน กำลังฟังเรื่องที่ดีอยู่ใช่ไหม ตาของฉัน กำลังมองเรื่องที่ดีอยู่ใช่ไหม ปากของฉัน กำลังพูดเรื่องที่ดีเรื่องที่มีประโยชน์อยู่ใช่ไหม มือของฉัน กำลังช่วยเหลือผู้อื่นอยู่ใช่ไหม ขาของฉัน กำลังเดินไปในทางที่ถูกต้องอยู่ใช่ไหม และสุดท้ายครับ ใจของฉัน กำลังคิดดี รู้สึกดีอยู่ใช่ไหม ผมเชื่อว่า เราทุกคนมีคำตอบให้กับทุกคำถามครับ และคำตอบนั้น จะนำพาชีวิตเรา ไปในทิศทางไหน มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราปฏิบัติตัวอย่างไร เมื่อเรารู้คำตอบนั้นครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อคุณฟังคลิปนี้จบไปครับ จะทำให้คุณลุกขึ้นมาสำรวจตัวเองครับ ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ขอบคุณครับ